พี่ชายแตงโมโพสต์ข้อความมีเลศนัย สูญสิ้นศรัทธาความดี คนที่ทำดำให้เป็นขาว พี่ชายแตงโมโพสต์ข้อความมีเลศนัย ครบ 1 เดือนเต็ม สำหรับการจากไปของนักแสดงสาวแตงโม นิดา กับเหตุการณ์สะเทือนใจพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สร้างความโศกเศร้าอาลัยให้กับครอบครัว เพื่อนในวงการและแฟนคลับที่รัก แม้วันเวลาจะล่วงผ่านมาครบ 1 เดือน แต่คดีก็ยังไม่กระจ่าง ในขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปคดีนี้ ทางด้านต่อยดายศ พี่ชายของแตงโม ได้โพสต์ข้อความลง Facebook ว่า สุดท้ายแล้ว ถ้าความยุติธรรมที่เราหวังไว้ มันจะไม่เกิดขึ้นจริง ก็ขอให้เขาได้ตายตายตามกันไป กับความยุติธรรม เราที่หวังไว้ทั้งหมดกับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับ สาธุ 1 เดือนที่เศร้าสุดหัวใจ ล่าสุดต่อยดายศก็ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกว่า ทำงานมาทั้งวัน เพิ่งจะได้เลิกงาน ผมเลยลองสมมุติเล่นๆว่า ถ้าดำเท่ากับความชั่ว ขาวเท่ากับความดี งั้นทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำดำให้กลับกลายเป็นขาวนี้ ถือว่าชั่วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ ความศรัทธาจากทุกๆคนคงสูญสิ้นไปทั้งหมด เหมือนที่เขาบอกกันว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใช่หรือเปล่าครับงานนี้เหล่าโซเชียลที่ติดตามคดีของแตงโมมาตั้งแต่แรกเริ่ม และหวังให้คดีแบบโปร่งใส ต่างพากันเข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์กันกระหน่ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด